พับได้เลยครับ
เก้าสาม
พับได้เลยพับได้เลย
สี่ชุด
ได้ยินไหมได้ยินไหม ฝั่งนี้ฝั่งนี้ไม่รู้จักยายพรมั้ยเนี่ย
สี่ชุด
พ่อตอนนี้อยู่ไหนพ่อนู่นครับอยู่นู่นอยู่นู่นไงอยู่นู่นไง ดูพ่อเออเออดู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 ท่านประธานมั่งพ่อทำงานอยู่ มันร้อนกลัวเครื่องร้อนเอาไปไปดูพ่อมั่ง
ของ
เลื่อนมาเลยค่ะ
เสียงดัง เสียงดังเสียงดังแต่หน้าหน้าไม่แดงเลยเสียงดังเสียงดัง อ้าวเนี่ยพ่อครับพ่ออยู่นี่ นี่ทีมงานครับทีมงาน แต่ดับ <laughs> มึงปิด
เสร็จนะคะ
ผ่านแล้วครับ ผ่านสามร้อยห้าสิบ ผ่านสามร้อยห้าสิบเหลืออีกหนึ่งร้อยเหลืออีกหนึ่งร้อย เป็นพลังงานชุดหมดครับเหลืออีกหนึ่งร้อยผ่านไปแล้วสามร้อยห้าสิบ
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
ด้วยพลังร่วมแรงร่วมใจของพวกเขานะครับ ที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยในครั้งนี้นะครับ
ใครได้ดูใครได้ดูบ้างได้ดูบ้างขำเนาะ ผมชอบ ผมยังเล่าถึงทุกวันบางทีผมก็แซว
ไปยก
ไม่ออกหรอกไม่ออกหรอกมุดออกสบายเลย
ไม่ต้องรื้อไม่ต้องรื้อเดี๋ยวร่วม
ไม่ถึงครับไม่ถึงพันเดียวพันหลังพันหลัง
เดินหน้าอย่างเดียว ส่งบัตรส่งบัตรให้ หกชุดหกชุด
นี่พันหลัง
นี่
นี่พันหลัง
ข้างหลังนับของไว้จัดให้เป็นทันทีที่เหลือเดี๋ยวพวกเราจัดการให้ ดูแลอย่างนี้ไม่มีที่ไหนนะครับผมบอกให้ บอกให้ ร่วมกตัญญูดูแลทุกอย่างเลย นับของให้ครบอย่างเดียวที่เหลือในการจัดเดี๋ยวเราช่วยจัดเดินหน้าไปครับ
น้ำไคล้ครับน้ำไคล้ ตำบลน้ำไคล้อำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์ ยายพรบอกว่าอะไรไม่ออกไม่ออกอะไรครับ
ทีมที่สองกำลังเดินทางครับ
อ๋อยายพรบอกไม่ออกใช่ยายพรบอกไม่ออกหรอกไม่ออกหรอกเรียบร้อย
มีสี่
ยอด
ปุ๋ยบาง
รถรถไทยแลนด์นี่เขามีวนกันบ้างไหมหมายความว่าเอาวนแล้วไปส่งแล้วมารับ
สาม
อาจจะมีอาจจะมีอาจจะมีอาจจะเขาอาจจะมีค่าจ้างค่าอะไรกันนิดหน่อย
เพื่อนบ้าน มันมันเยอะจัง
ผ่านไปแล้วครับผ่านไป
เออวน
อ่า
สวยนะ
แล้ว
ได้ได้นะมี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 
สวยนะ
เกินสามร้อยห้าสิบชุดไปแล้วครับเหลือเพียงแค่ร้อยเดียวนะครับ
เพราะมันยกง่ายไงมันไม่สูงมากแล้วก็ เอ่ออ่าถ้าหลังคามันเป็นรถรถบรรทุกการเกษตร
ขนได้เยอะ ไม่ต้องกลัวสีถลอกไม่ต้องกลัวอะไร
ใช่ใช่ใช่ อาจจะมีวนไปส่งแล้วกลับมาค่ะอาจจะมีค่าจ้างกันอะไรอย่างเงี้ยมีมีดีแล้ว
เดี๋ยวได้ไอ้นี่
เด็กๆอย่าเพิ่งไปไหนนะแล้วก็นะครับว่าอะไรยายพรเหรอครับไม่ได้ว่าอะไรเลยอุ้ยโอ้ยพรยายพรมายายพรบ้านดงมาใครว่ายายพรใครว่ายายพรผมไม่ยอมนะใครมาว่ายายพรยายยายเปลี่ยนนายผมไม่ยอมนะอย่ามาว่านะ ห้ามว่านะครับยายพรดูแลดีที่สุด นะครับยายพรเป็นคนที่ดูแลเปลี่ยนนายได้ดีมากนะครับนะครับใครว่ายายพร ผมไม่ยอมผมบอกตรงผมไม่ยอมแต่ใครว่ายายพรผมไม่ยอมอ้าวจริง เชิญเลยพี่เชิญเลยนะห้ามว่านะห้ามว่านะแกดูแลดีมากนะ เกิดมาไม่เคยเห็นใครดูแลเป็นนายดีเท่ากับยายพรเลยจริงๆใครห้ามว่ายายพรนะ อ่า ไอ้หนูของยายไอ้หนูของยายนะครับ ใครอย่าว่ายายพรนะใครอย่าว่ายายพรนะยายพรมาแล้วนะใครอย่าว่าเขานะ ใครว่ายายพรใครว่ายายพรจะด่าใช่เอาเออใครว่าใครว่าเออใครว่ายายพรไหนพูดดิ ไม่มีไม่มี มาม่าไปไหนมาม่าอ๋อมาม่าพักแล้วพักก่อนพักก่อนพักก่อน
พวกแค่นี้
เออ นะครับ
โอเค
ทำคำอะไรผมไม่ว่ายายพรตรงไหนผมชื่นชมเออไอตูดไอตูดไอตูด
โอ้รักเมีย บอกที่นอนขึ้นหลังคาแล้ว
ไอหนูของยายไอหนูของยายครับ ยายของไอหนูใครจะว่ายายของไอหนูได้ลงคอเออใครว่ายายพรหาพยานมามีใครเป็นพยานอ่ะใครเป็นพยานใครว่ายายพรใครเมาส์ยายพรไม่มีผมไม่ว่าหรอก เออ เนี่ยถ้าใครพูดนะผมไม่ทู่ถูกกระทำนะเนี่ยอ่ะ ผมถูกผมถูกผมถูกใส่ร้ายนะผมไม่ได้ว่ายายพรนะ เออใครจะว่าไอ้ยายของไอ้หนูใครจะว่ายายของไอ้หนูไม่มี ไม่มีไม่มีใครพูด
ใช่
ฝนจะตกผมไม่ตกครับฝนไม่ตกร้อนมาก
สี่ ไอ้สี่ไอ้สี่สี่ชุด
โอ้โห ยอดการละครดูดิดูพูดดูพูด นู่น นู่นเขาบอกกันบอกว่าตัวมีแต่คนเขาพูดชื่นชมกันว่าเออ ไอ้ยายยายยายเนี่ยรักไอ้หนูมากยายรักไอ้หนูมากยายรักไอ้หนูมากเกิดมายายไม่เคยรักใครเลยแล้วก็ดูแลเป็นนายดีที่สุดนะเป็นอะไรเป็นนายเป็นนายก็รักยายไม่ว่ายายจะทำอะไรเป็นนายก็ไม่หนีนะครับยายให้นั่งเป็นนายก็ไม่ไม่มุดล้วนหนีไม่เคยไม่เคยทำเพราะรักยายมากนะครับ เออ ยายของไอ้หนู <laughs> ใครใครว่ายายเออยายพรมาใครว่ายายวานยายพรใครไปฟ้องเนี่ยใครไปฟ้องใครไปฟ้องใครไปฟ้อง
โอ้ยชุดเดียว สบาย
คุณฟ้องคุณต้องรู้นะผมไม่ว่าอะไรเขาผมชื่นชมจะตายเออ
รับของดีๆ ก่อนออกอย่าลืมที่นอนนะครับ ครบทุกอย่างที่นอนตกอยู่ที่ไหน
ว่าเออยายเนี่ยเขาไม่ให้เขารักแต่เป็นนายอยากอยู่กับยายพ่อเมากลับยังไม่ไปเลยนะไม่ไปเลย
เขตชุดเดียวครับชุดเดียวครับวันนี้ ครับชุดเดียว
นะติดยายมากนะครับ
สี่ศูนย์หกสี่ชุด
ติดยายมาก
หนึ่งหกหนึ่งสอง
เจไปเป็นนายบอกว่าถ้ายายยายพอเป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นนายจะบวชให้พรรษาหนึ่ง
ประกาศอีกหนึ่งครั้งนะครับประกาศอีกหนึ่งครั้งนะครับรับของไปแล้วนะครับสำหรับเด็กๆนะครับใครที่พาบุตรหลานมานะครับ
<laughs>
ให้บุตรหลานรอที่จุดพักคอยนะครับตรงที่มีเก้าอี้ที่นั่งตอนแรกนะครับ ให้นั่งคอยตรงนั้นนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีขนมให้นะครับมีรางวัลให้นะครับให้บุตรหลานท่านออกมารอตรงนั้นนะครับ
ไอ้หนูของยายยายของไอ้หนู นู่นนะดูไกลๆดูพ่อไกลๆตรงนู้นร้อนเดี๋ยวเครื่องน็อกเดี๋ยวไม่ได้คุยกัน นะครับ คนไปฟ้องอ๋อมีคนไปฟ้องมีคนไปฟ้อง ยายขอไอ้หนูยายขอไอ้หนู เต็มอิ่มกันแล้วครับยายกับหลานเต็มอิ่มกันแล้วยายกับหลานเต็มอิ่มกันแล้วครับ นอนกันเต็มที่นะครับ <laughs> พอยกไม่พักเลยใช่ครับ สุดครับสุดจริงสุดจริง เฮ้ยโอ้โหพี่ชูใจเย็น ให้กำลังใจแม่หนึ่งด้วยนะครับอ่าทุกคนให้กำลังใจแม่หนึ่งนะครับแม่หนึ่งก็ท้องนะครับ ไม่ ไม่ได้ท้องกำลังใจด้วยผมไม่อยากยกของหนัก
ใจแม่อยู่ในไลฟ์สดแม่
เออ
แปดหมอนเหรอ
ผม ผม
ใครอะพี่เหม็นเหรอ
อ๋อ แม่ขำขำ เนี่ย
หน้าสั่นเลยลูกมันบอก
ไม่รักไม่ใจรัดใจรัดใจรัดอืม ไป นะใจเย็นนะครับใจเย็นใจเย็น ฝุ่นท่วมเลยครับมาแล้ว
มาจ้ามาจ้าอยากขายแล้วแล้ว
สามชุดสี่หกเก้าสี่แปดหนึ่งสามชุด
เหงาไหมเหงาไหมมีอะไรพูดอะไร ได้นะครับได้นะครับเหงากันไหมเหงากันไหมแจกของครับ นะครับตุ๊กตาเปลี่ยนนายมาแล้วอยู่ที่ออฟฟิศ นะครับกิ่งแก้ว สิบสี่ทับหนึ่งบินบูมนะครับตอนนี้พี่เกรดนะครับน้องนัทน้องเฟิร์สน้องบี น้องนิกกี้กำลังทำงานกันอย่างขมักเขม้นคือจับ บรรจุใส่กล่องนะครับใครอยากได้ด่วนหรือใครไม่รอส่งแวะไปได้แวะไปได้เลยถึงสองทุ่ม ตามเลยนะครับเชิญเลยนะครับ แจกที่ตำบลน้ำไคล้ครับน้ำไคล้จังหวัด อุตรดิตถ์น้ำไคล้น้ำปาดตำบลอำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ
ได้ได้ สองชุด
อยู่ครับอยู่กับยายพรอยู่กับยายพรบนรถครับร้อนเอาลงมาไม่ได้ครับเดี๋ยวเครียด เดี๋ยวเครียดเดี๋ยวเครียดเดี๋ยวลูกชายคุณเครียด
เบื้องต้นก่อนนะครับ พี่น้องเป็นหมอนหมอนมอบฉุกเฉินเลยให้กับพี่น้องที่ประสบภัย ครัวเรือนละ สองพัน บาทแล้วก็ถุงยังชีพหนึ่งชุดนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับเอ่อตามมาเนี่ยมันคือมันไม่เหลืออะไรเลยเสื้อผงเสื้อผ้าไม่เหลือเลยพี่ท็อปก็บอกว่าเดี๋ยวขึ้นไปอีกรอบนึงไปแจก
สามสามหนึ่งห้า หกชุด
พี่ท็อปก็ขึ้นไปแจกเสื้อผ้าอีกหนึ่งรอบ
ทำไมยายรัตอะไร ตามหาพี่โก้เหรอ
คุณแสนหกชุดนะครับคุณแสนหกชุด
ท่านประธานเลยบอกว่าเครื่องครัว
ยายรัตกำลังมีความรักนะครับบอกพี่โก้ด้วย
ไป
ยายรัตมีความรักนะครับ
จ๋าเด็กๆอย่าเพิ่งไปไหนนะเด็กๆ
แล้ว
รับขนมต่อแล้วนะเด็ก
ซึ่งเราจะแจกกระสอบที่ซึ่งวันนี้
เสียงดีเสียงดี ที่นี่ที่นี่เรา
จะแจกกันอยู่ที่
เราไม่อยาก เราเออ เออ เราเราไม่อยากบอกว่าเราเราใช้งานใช้งานใช้แรงงานคนท้องนะครับ
ตีไปพัน
เป็นห้าเป็นห้ามามามาขยับมาเลยเท่าไหร่ก็มาเลย
เขาเห็นคันใหญ่เขาเลยเพิ่มให้ สัปดาห์ที่ผ่านมาสามวัน เป็นห่วงนะครับท่านประธานก็มอบเงินให้ครอบครัวที่เสียใจ รายละสองหมื่นบาทครับแล้วก็
ไม่เหนื่อยครับคุณนาไม่เหนื่อยครับ
อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า
โดนแน่โดนใครแล้วครับผมไม่ได้ว่ายายพรผมไม่เคยว่ายายพรอยู่แล้ว ผมผมมีแต่ชื่นชมนะครับไอ้หนูของยายยายของไอ้หนู เขารักกันดีเขารักกันดี
ประกาศครับประกาศ หกชุดนะหกชุดสี่ร้อยสี่ร้อยกำลังจะผ่านไป
สี่ร้อยนะครับสี่ร้อย
สี่ร้อยชุดกำลังจะผ่านไป
สี่ทั้งหมดสี่ร้อยห้าสิบสี่ร้อยห้าสิบนะครับ
อีกนิดเดียวเท่านั้นอีกนิดเดียวเท่านั้นหกชุดหกชุดไฟแรงหกชุด
ทั้งหมดสี่ร้อยห้าสิบ
เป็นกำลังใจให้กับผู้ให้และก็ผู้รับนะครับสี่ร้อยชุดกำลังจะผ่านไป
อ่าพ่ออยู่หลังพ่ออยู่หลังพ่ออยู่ ดูพ่อดีกว่า
อันนี้เด็กหมู่ไหนนะพ่อต่อไปหกชุดนะครับกี่ชุดนะครับ หกชุดนะครับ อ้าวสาวๆจ๋า เตรียมของดีๆนะจ๊ะรับของดีๆนะ
พ่ออยู่หลังพ่ออยู่หลัง พ่อยกอยู่พ่อยกอยู่
มาดูดูครับ
พ่อยกอยู่พ่อยกอยู่ให้ดูไกลพ่อทำงาน นะครับ
นี่เป็นข่าวเรือ
ก็สนุกสนานไหมสนุกสนานก็บอกแล้วไงทุกสิ่งทุกอย่างคือรอยยิ้มคำขอบคุณคือรอยยิ้มนะครับกำลังใจของเราคือรอยยิ้มอ่า อ่าคน ใครที่ไม่ทำไม่รู้ผมบอกแล้วไงว่าอยากให้นายกรัฐมนตรีหรือว่าใครก็แล้วแต่ที่ทำงานเกี่ยวกับบ้านเมืองอ่ะให้มาอยู่กับพวกเราลองมาเป็นผู้ให้นะครับลองมาเป็นผู้ให้อย่างมีความสุขและท่านจะไปทำงานอย่างมีความสุขนะครับนะ ผมไม่ว่าผมไม่เคยว่าพี่พรแล้วผมรักพี่พรจะตาย
กระบะมาสด้า สามชุด
มามาเป็นผู้ให้กันนะครับเรามาเป็นผู้ให้กัน นะความการให้ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับการให้เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่พอให้แล้วมีความสุขก็คือการที่เขาว่าขอบคุณครับ ขอบคุณค่านั่นคือสำเร็จแล้วในการให้นะครับอะไรที่ให้โดยไม่มี
พี่ต้นครับพี่ต้นมาที่
ผลประโยชน์กลับมาให้แบบว่าเราอยากให้
พี่ต้นครับ
นะครับนะทุกคนเห็นก็มีความสุขคนที่อย่างอย่างเนี้ยมีคนแบบมอบให้
พี่ต้นพี่ต้น เมื่อกี้พี่ต้นประสานเครื่องเสียงให้ผมอย่างนี้นะ
มูลที่ร่วมกตัญญูมานะมีคนมอบให้มูลที่ร่วมกตัญญูมาแล้วพอมูลที่ร่วมกตัญญูมามอบให้พอคนเห็นนะพี่น้องประชาชนเห็นก็จะดีใจว่าอุ้ยถึงมือเรียบร้อยโดยผ่านพี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์นะผ่าน
ถอยหลังได้เลยครับ
ผ่านพี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์ไปให้กับพี่น้องประชาชนถึงมือแน่นอน
ห้าสิบชุด
ถึงมือแน่นอนทำให้พวกเรามีความสุขนะครับทำให้ผู้ให้ก็ผู้ให้ที่ร่วมกับเราก็มีความสุขถึงจะไม่มีชื่อถึงจะไม่เห็นหน้าแต่ถ้าเห็น
ไม่ถึงห้าสิบชุด ครับถอยหลังได้เลย
นะครับในสิ่งที่
เดี๋ยวตรงขบวนรถเนี่ย
เขาร่วมกับเราเขาก็จะมีความสุขนะครับเนี่ยเขามีความสุขแน่นอนนะครับใครที่
พี่น้อง ที่เหลืออยู่ที่ว่า
ทำบุญผ่านมูลที่ร่วมกตัญญูมานะมีความสุขแน่นอน
เราไป ดูแลพี่น้องประชาชนเราจะยกภารกิจต่อไปครับเราถึงข้ามสะพานเลยครับเราจะดูแลให้
เนาะ มีความสุขแน่นอนมีความสุขแน่นอน มีความสุขแน่นอนมีความสุขแน่นอนนะ ครบแล้วไป
ขอบคุณนะ
ครบแล้วก็ไป
พ่อจ๋าแม่จ๋าที่นั่งรออยู่แป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียว
ดูใจดีกว่าผมไม่ไหวแล้วเมื่อยตูดมาก
เดี๋ยวผมจะให้พี่น้องอาสาสมัครช่วยยก
ดูพี่ท็อปอ่านี่มานั่งคุยกันตรงนี้ดีกว่าครับ
ส่งรถเลย ที่นั่งรออยู่ถือบัตรกันไว้ดีๆนะจ๊ะถือบัตรกันไว้ดีๆส่วนเด็กๆส่วนเด็กๆลูกหลานให้นั่งรออยู่ในนั้นให้นั่งรออยู่ในนั้นเดี๋ยวพี่บินจะเอาขนมไปให้นะจ๊ะ นะครับเชิญครับ ไม่เหลือแล้วแต่เป็นเด็กที่แถวตรงนี้ ท่านรถทองคำวนมารอบสองแล้ว ครับเดินได้ที่นะครับ ที่นะครับ แก้ว โตโยต้า อีกนิดเดียวนะครับอีกไม่กี่สิบชุดนะครับก็จะหมดแล้วนะครับทุกสิทธิ์ได้รับไปครบถ้วนนะครับ
เมื่อย
เป็นภาพอันน่าประทับใจจริงๆครับคือ
โอ้ยเมื่อยเมื่อยเมื่อย
รถทองคำนะครับ วนกลับมารับรอบที่สองเพื่อ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันกับคนที่บ้านใกล้เรือนเคียงนะครับรถทองคำวนกลับมารอบที่สองมาช่วยกันรับมาช่วยกันขนทุกสิ่งทุกอย่างกลับไปสู่
อ่ะพอมา
ทุกครัวเรือนจริงๆนะครับตอนนี้
ขอบคุณมากขอบคุณมากนะ
ภาพที่น่าชื่นใจมาก ผู้กองที่นอนผู้กองที่นอนแทบไม่ได้ปล่อยเลยวันนี้
เจอกัน
จังหวะ
ยังครับ มีไฟมีแบตอยู่ครับพี่ดูอยู่
เก้าห้าหก
ยังยังครับช่องพี่ครับ
โตโยต้าสีทองสองชุด
นี่ให้ดูการทำงานครับนี่ให้ดูกว้างๆนะครับเพราะเขาไม่มีเวลามาคุยอยู่แล้วนะผมก็จะเล่าให้ฟังทุกคนจะได้ไม่เบื่อนะครับ ยายพรไลฟ์ครับ ยายพรไลฟ์เหรอยายพรห้ามไลฟ์ดิยายพรห้ามไลฟ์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 ไลฟ์ไม่ได้ยายพรไลฟ์ไม่ได้ยายพรห้ามไลฟ์เลย แบตเตอรี่ผมนี่สิครับ
ท่านอื่นไม่คุยเลยนะคุยกันนี้นานยังเลยนะเดี๋ยวผมจะบอก
ไลฟ์แล้วดึงคนไปหมด
นะท่านอื่นไม่คุย
เดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวพาไปดูตอนนี้อยู่ห้อง
คุยนะกูอ่ะทำไมคุยกันนี้นานก็ไม่รู้ ดีนะที่คุณกุ้งเขาไม่เห็นนะเนี่ย
ครับก็ประมาณนี้
คันไหนเนี่ยคันไหนเนี่ย คน
เดี๋ยวพ่อเขาไปรับลูกเขาเองนะครับ
เนี่ยเร็วเลยครับคันหลังเนี่ยมันคุยนานเลยสองชุดนะคุยนานไม่รู้คุยนานเพื่ออะไรก็ไม่รู้ใช่ไหมคันหลังนี่ครับ โหโห อันนี้กี่ชุดนะ อยู่ อยู่ไหนสี่
TikTok นั่นหมดแล้ว แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งขอกินน้ำที
โอ้ยโอ้ยเพิ่มเขาอะ เพิ่ม
ครับผมเอาไปที่ไหนเพิ่งมาเอาไปให้พี่น้องประชาชนครับพี่น้องที่น้ำปาดเขามาเอานะครับที่น้ำไคล้เขามาเอาตำบลน้ำไคล้อำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับที่นี่เป็นที่แรกๆที่โดนรับน้ำนะครับแล้วก็เยอะมากขอโทษครับขอโทษครับขอโทษน้ำน้ำ ดูดิคนจะเอาเดินเลย <laughs> เออ
พ่อจ๋าแม่จ๋าที่นั่งอยู่ใครมีบัตรคิวไหมครับมีบัตรคิวเหลือ
บิณฑ์บรรลือฤทธิ์ครับ
สองสอง สองสองตรงนี้มีใครมีเหลือบัตรคิวไหมครับ
อะไรอะไรคุณคุณแอนอะไรครับ
มีใครเหลือบัตรคิวอยู่ไหมครับ แม่เอารถไป
ได้แล้วครับได้แล้วครับได้
มามามา ใช่ครับมันเป็นภาพที่แบบนี้ครับโอ้เพราะว่าเขาช่วยเหลือซึ่งกันและกันในแต่ละหมู่บ้านครับเขาวนรถมาแต่ละก่อน ตอนนี้ ต้องไปช่วยกันนะครับช่วยกัน ใช่ตอนนี้เหลืออยู่แค่สี่ชุดครับที่เราลดนะครับเดี๋ยวขอเช็คยอดครับตอนนี้เหลืออยู่สี่ชุดที่เราลดครับ
เปลี่ยนพ่อไลฟ์อะไรครับให้พ่อไลฟ์เองเหรอ
ลงทะเบียนมาเช็คยอดตัดยอดไว้ให้เขาด้วย
คุณแม่มณีหนูเล็ก คืออะไรพี่ยอดเปลี่ยนพ่อมาไลฟ์
เก้าเก้าหมู่อ่ะ
เขาทำงานอยู่ครับ
ลงทะเบียนก่อน รวม
ไปดูพี่พรเลยครับไปดูพี่พรเลยไปดูพี่พรเลยครับไม่ว่ากันไปดูพี่พรเลยครับ ไม่เป็นไร นะ ไปดูพี่พรเลยครับไปดูพี่พรเลยไปดูพี่พรเลย นะครับผมดูกับคุณเท่าเราทำงานอยู่ นะครับทุกคนทำงานอยู่นะครับ ไปดูพี่พรเลยครับไปดูพี่พรได้เลยจะดูเปลี่ยนนายไปดูพี่พรเลยครับ ผมดูการทำงานกันอยู่นะครับ เดี๋ยวไม่ยาวแล้วครับหมดแล้วเดี๋ยวหมดแล้วเดี๋ยวก็หยุดเดี๋ยวก็ลงไลฟ์แล้วครับเดี๋ยวก็หมดแล้ว
ชุดเขาที่เราทำมาเรียนมารวมก่อน
ไปดูลูกเลยครับไปดูพี่พรได้เลย
ชุดเขาเก้าเก้าคนเก้ากลุ่มที่เราครับ
เยอะเหมือนกันนะมารับรถใช้เยอะเหมือนกันนะ
ขออนุญาตครับ ของแต่ละจุดของแต่ละจุดขออนุญาตนับให้ตรงกันหน่อย
นับยอด
ไปเช็คชุดกันหมดเลยครับ
นับยอดเลยของเรานับยอดหน่อย
สิบสี่ครับ
เดี๋ยวข้างในสต็อกอีกเปล่า
ไม่มีแล้วครับหมดแล้วครับ
ข้างในสี่ใช่ไหมก็เป็นสิบแปดใช่ไหม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ที่นอนเหลือสิบแปด
มาแล้วสี่ชุดใช่ไหมครับแม่สี่ชุดอ้าว
เอาทำไมมีเศษไปนึงอ่ะไม่ใช่แล้ว
หนึ่งสองสามสี่ก็ค่อยไหม
เราเหลือสิบแปด อ้าวหมดแล้วเหรอ ไม่สิบสี่บวกข้างในสี่ฮะ แปดสิบแปดนะ
สี่ชุดครับสี่ชุด
สิบแปดที่นอนเหลือสิบแปด
เดี๋ยวขอทุกส่วนนะครับตัดยอดจำนวน
อ้าว
แสดงว่า
ของให้หมดนะครับ
เกินไปใบหนึ่งให้ใครไปไม่รู้
ให้ดูทุกจุดนะครับตอนนี้
ไม่เกิน
สี่ชุดสุดท้ายสี่ชุดสุดท้ายตอนนี้
เกินนี่ท่านต้องเหลือสิบแปดเท่ากันเนี่ย
เดี๋ยวผมขอตัดยอดก่อน
เฮ้ยอันนี้เหลือสิบแปดนี่ต้องเพิ่มไปอีกเป็นเป็นเป็น
ส่วนให้เท่ากัน
สามสิบหก
สามสิบหก ของหนึ่งมีสามสี่ตอนนี้
ก็มีสามหก
หายไปสอง
หาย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 ไปหลังนึงอ่ะหายไปชุดนึงอ่ะหายไปชุดนึงอ่ะ
หายไปสองใบ
เอาละ
ให้ให้กับคนมีแฟน
เอาแล
ไม่เป็นไรเดี๋ยวใครไม่ได้เอาพี่ของพี่ได้สองใบพี่ให้ก็ได้
้วเอาแล้ว อ่ะ
โอ้ย
อันนั้นอันนั้นอันนั้นไม่ใช่หมอนครับ
หมอนอะไร
หมออยู่ในรถอยู่ในรถ
อ๋ออ๋ออยู่ในรถอยู่ในรถอ๋อ
หมออยู่ในรถ
หมอนเปลี่ยนนาย หมอเปลี่ยนหายเหรอ แต่ที่นอนอ่ะมันชัดเจนกว่า